สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน CookieLand Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแนะนำคุกกี้ที่น่าปั้นในโหมด PVP กัน อัปเดตล่าสุดนะครับ จะเป็น patch ของคุกกี้โดนัทอวกาศ ไปดูกันดีกว่าว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ เรียงตามเกรดเลย เพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ เราจะไปกันทีละแถวเหมือนเดิม อันแรกเป็น Ancient Legend ส่วนใหญ่ก็เก่งอยู่นะครับ แต่อาจจะมีแค่บางตัวที่ดู drop ลงไป มา ป้าโฮลี่ตัวนี้เป็นตัวแทงที่แบบโอ้โหเก่ง ครบเครื่อง อึดถึกทน บอกเลยว่าใครที่ไม่มีนะครับ ไปหามาด่วน แล้วคุณจะเก่งขึ้นชัดเจนนะครับ ตัวแทงที่ตึงที่สุดในเกมนี่เลย ต่อไป พ่อดาร์ก ก่อนที่ patch ใหม่จะมา มันเจอเยอะมากในทีมมิลกี้เวย์บ้าพลังนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นทีมมิลกี้กับโดนัทแทนทำให้พ่อดาร์กดูจะ drop ลงไป ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยน่าปั้นนะครับ ข้ามได้ข้าม ต่อมาเป็นเพียว บอกเลยว่าโคตรน่าปั้นนะครับฮิวแรง โล่นาน ไปได้กับเกือบจะทุกทีม โอ้โห ใครไม่ปั้น บอกเลยว่าพลาด เปิดได้ปั้นเลย ต่อมานางฟ้าทะเล อันนี้ไม่น่าปั้นนะครับ drop ลงชัดเจน มีตัวที่ดีกว่า แล้วก็เจ๋งกว่า หายไปจาก arena นานพอสมควรแล้วนะครับ ดังนั้นข้ามได้ข้ามตัวนี้ ต่อมาราชินีเก่งมากเว้ย แต่ว่าราชินีส่วนใหญ่จะต้องไปกับซอเบนะครับ มันจะเป็น combo 2 แช่แข็ง 3 แช่แข็ง มันถึงจะเก่ง ถ้าคุณไม่มีซอเบ มันจะใช้งานยากนิดหนึ่ง แต่ถ้ามีซอเบตัวนี้น่าใช้มาก ต่อมาแบ็คเพิร์ลโอ้ก็ยังคงเก่งอยู่นะครับ เป็นตัวที่ มีการมุดหนี ส่วนใหญ่จะไปกับทีม2 Legend ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ทีมบ้าพลังมิลกี้ในบางทีมก็มีคนใช้อยู่ โดยรวมก็ยังคงแบบเปิดมาใช้งานได้จำเป็นเหมือนกันนะครับตัวนี้ ต่อไปแสงจันทร์ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เป็นตัวที่เก่งที่สุดแล้วในปัจจุบันอีกหนึ่งตัว ผมจัดว่าเป็นตัว damage โนหนึ่งเลย โกงมากและก็อเนกประสงค์ด้วย ไปได้กับทุกทีมนะครับ จะเป็นทีม1แท้ง2แท้งธรรมดา ทีมมิลกี้เวย์บ้าพลัง โอ้โห จัดได้ทุกรูปแบบนะครับ ไม่มีปัญหา ใครที่ยังไม่ได้หามาด่วนๆหอย ก่อนหน้านี้เจออยู่บ้างนะครับ แต่พอ patch ใหม่มาปุ๊บ มันหายไปเลยว่ะ ส่วนตัวมองว่าในช่วงเวลานี้ยังไม่น่าปั้น มันไม่ค่อยคุ้มนะครับ และทีม summon ก็น้อยลงชัดเจนด้วย มานี่ ซอเบ โอ้โห ถ้าแสงจันทร์คือโนหนึ่งซอเบคือโนสองที่ตามกันมาติดๆนะครับ มาคู่กับแสงจันทร์คู่กับสตาร์ดัสเลย ความเก่งกาจก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ มีการซ้อนทับความเสียหาย ยื้อเกมมันจะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นห้ามพลาด ต่อมาเป็นข้าวนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นทีมเฉพาะทางนิดหนึ่ง แต่ถ้าทำได้มันจะเก่งมากเว้ย ไปลองย้อนดูได้นะครับ ทีมข้าวลาย sniper มันใช้งานดีมาก แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นธรรมดาที่ของยังไม่ค่อยแน่น ไม่แนะนำให้ปั้น มันเฉพาะทางไปนิดหนึ่ง แต่ถ้าปั้นได้มันก็ได้ทางเลือกเพิ่มนะครับ มันก็น่าใช้ไปอีกหนึ่งแบบ แวมไพร์แคนดี้ ตัวนี้ก็ยังคงน่าใช้ มี skill ตายฟื้น ไปกับทีม แก้ทางทีมมิลกี้เวย์ได้ หรือจะไปกับทีมหนึ่งแทงก็ได้นะครับ ก็ยังเจอกันเรื่อยๆ ดังนั้นแสดงว่ามันยังคงน่าปั้น แถมใช้งานได้ไม่ยากด้วย ต่อไปหมาป่านะครับ ถึงแม้ว่าในการตีบอสมันจะตก meta แต่นารีน่ามันยังคงฮิตอยู่เว้ย ไปกับทีมได้ทุกรูปแบบเช่นเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นทีมที่เอาไว้กันทีมโดนัทบ้าพลังนะครับ มันกันได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็น3แท้ง2แท้งใส่ได้หมดตัวนี้ ส่วนตัวมองว่าโคตรน่าปั้น ต่อมาก็เป็นน้ำหมึกแคนดี้ ตัวนี้บอกเลยฮิตมากในทีมมิลกี้เวย์บ้าพลังนะครับ เป็นตัว damage หลักอีกหนึ่งตัว โอ้โห ขาดไม่ได้ damage จัดจ้าน แรงสะใจ เอางี้ดีกว่า ใครที่ทำทีมบ้าพลังอยู่ ต้องมีตัวนี้แน่นอนนะครับ เปิดได้ก็ปั้นเลย แล้วมันก็ยังตีบอสได้ โอเคเนอะ ลงด่านก็เก่ง ศึกผู้พิทักษ์ก็ได้ ดังนั้นความอเนกประสงค์เนี่ยเพียบ ควรมีติดทีมไว้ เอสนี่เฉยๆว่ะ มีตัวแทนได้เยอะนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม มันก็พอได้ แต่อย่าไปปั้นเลย มีตัวดีกว่า ต่อมาแถวนี้ มันม่วงมันโดนป้าเบียดตก meta ไปนะครับ ไม่ค่อยน่าปั้นนะ ไอ้เจ้ารถนมก็ตีบอสได้อย่างเดียวใช่ไหม แต่ตีบอสก็ตก meta เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็ไม่ค่อยน่าปั้นและ มานี่เลยดีกว่า ไอ้เจ้ากัปตันคาเวียของเราไม่มีไม่ได้นะครับ ใครที่ทำทีมบ้าพลังมิลกี้เวย์อยู่ ตัวนี้สำคัญมาก เรียกได้ว่าเป็นตัวสำคัญ พอๆกับแสงจันทร์เลย เนื่องจาก skill เขานะครับ มีการลดพลังป้องกัน ซึ่งมัน combo กับโดนัทได้ แล้วมันทำให้ลดได้เยอะกว่าปกติ โดนัทแรงขึ้นด้วยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ และส่วนใหญ่มันเซตได้ง่าย เพราะเราจะเซตให้ตัวเนี้ยตาย แล้วฟื้นมายิงต่อ และ damage แม่งโคตรแรงนะครับ แรงจัด ใครที่เคยโดนมา น่าจะรู้ไปปั้นซะ แถวนี้ส่วนใหญ่ตก meta ทั้งนั้นเลย มีวายที่แบบเล่นได้แล้วก็เก่งมากนะครับ วายไปกับป้าได้โคตรเทพ เป็นทีม2แทงที่ครบเครื่องอีก1ทีมนะครับ และส่วนใหญ่จะ combo กับทีมบลูพายนะครับ มี stun รัวๆฉีดลำแสงบ่อย ตัวนี้ตอบโจทย์ แล้วก็มีการซับทั้งทีม เอาเป็นว่าครบเครื่องอ่ะได้ทุกอย่างเช่นเดียวกันนะครับ เป็นน้องๆป้า เอางี้ดีกว่า ถ้าไม่มีป้าก็ใช้ตัวนี้แหละ แบกทีมไปก่อนได้ สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมา เป็นตัวแทงที่เก่งมากอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ฟีนองเซีย มีการซับ damage ตัวสำคัญที่เราต้องการจะซับเนอะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัว damage นะครับ ก็น่าใช้ คือแนวหน้าส่วนใหญ่จะเป็นป้าวาย ไม่ก็ป้ากับฟีนองเซีย ส่วนใหญ่นะ อาจจะมีป้าคลัน ป้าหมาป่าบ้าง แต่ว่าน้อยนะครับ ตัวนี้ยังไงก็น่าปั้น โดยรวมแล้วโคตรตึง มาแกะ buff ใหม่มาแต่ว่าไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ arena ไม่ค่อยสุดแต่โหมดอื่นอะเก่งเว้ย มานี่ดีกว่า สมุนไพรนะครับ บอกเลยว่าฮิตมากนะช่วงเวลานี้ทำไมถึงฮิต มันมีการล้าง buff แบบ 100% ใช่ไหม ก็แก้ทางทีมโดนัทบ้าพลังได้ ตอบโจทย์มาก แก้ทางซอเบได้โอ้โหเท่านี้ก็เกือบจะทั้ง arena แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้กัน <laughs> ที่สำคัญคือมักจะเป็นตัวฮิวที่เอาไว้คู่กับเพียว ไม่ก็คู่กับ BTS นะครับ น่าปั้นมาก ต่อไป แถวนี้มีหนึ่งตัวชาวก่อนหน้านี้หายไปพักหนึ่ง แต่ช่วงนี้กลับมา ล่าสุดผมเจอเป็นหนึ่งแท้งที่แบบ damage มันจัดจ้านดีว่ะ หรือไม่ก็ไปกับทีมโดนัทบ้าพลังได้นะครับ ล่าสุดเราเองก็ลองใช้นะ มันก็โอเค ใช้ได้เลย เหมือนจะเอาไว้แก้ทางไอ้สมุนไพรอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ได้ความแปลกใหม่เพิ่มขึ้นมา ผมว่าหลังๆอาจจะน่าใช้ ก็ลองพิจารณาดู โดยรวมมันโอเค ต่อไปครั้นนะครับ อันนี้จะเจอบ่อย คู่กับป้า หรือไม่ก็เป็นทีมยื้อที่อาศัยสมบัติของซีรอนที่แบบกะเอาเสมอยังเจออยู่บ้าง โดยรวมมันก็ยังพอไปได้นะครับ แต่ไปกับทีม summon เนี่ยไม่ค่อยดีแล้ว summon มา patch นี้ต้องมีขี้แตกอะโอ้โห ตีกันรุนแรงเกิน สงสารหมา <laughs> ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า เป็นตัว candy ตัวล่าสุดนะครับน้อนชูครีมของเรา ส่วนตัวผมมองว่ามันเก่งขึ้นมากเลยนะครับ ID เนี้ยยังไม่ได้ปั้น แต่ ID ลองปั้นไปแล้วเป็นบวกประมาณน่าจะ 20 นะครับ ก็ damage แรงขึ้นชัดเจน heal แรงขึ้นมากด้วย ไปกับทีมโดนัทได้นะครับ ทีมโดนัทบ้าพลัง ทีมมิลกี้เวย์บ้าพลัง แล้วก็ทีม2แท้ง แต่มันก็แปลกนะครับ เก่งขึ้นแต่คนไม่ค่อยใช้ว่ะ ไม่รู้ทำไม อาจจะต้องเปลืองทรัพยากรในการปั้น candy นะครับ ดังนั้น ถ้าคุณจะปั้นคุณต้องชอบจริงๆนะครับตัวนี้ มันเฉพาะทางไปนิดนึง แถวต่อมา มันก็ยังพอมีแบบบางตัวพอได้แต่ว่าไม่คุ้มอยู่ดีนะครับ มีเวลเวทเนี่ยพอได้ แถวนี้ตัวเฉพาะทางทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยน่าปั้นนะครับ แถวนี้ก็ไม่ค่อยน่าปั้นนะ แถวนี้ กัมบอลมันเป็นตัวที่มี top เซิร์ฟบางคนใช้นะครับ แต่ผมมองว่าถ้าคุณเป็นคนธรรมดา เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย มันไม่น่าใช้เลย จัดทีมโคตรยากอะทุกคน แล้วก็แบกทีมไม่ค่อยได้นะ อเนกประสงค์ก็ไม่ค่อยอเนกประสงค์นะครับ ไปได้กับทีมบางทีมเท่านั้น ดังนั้นอย่าพึ่ง แล้วก็ลูกสน ตัวนี้ก่อนหน้านี้เก่งมากเว้ย แต่พอ BTS กลับมาฮิตมากเนี่ย ก็เลยทำให้มัน drop ลงชัดเจนนะครับ ผมว่าอย่าพึ่งปั้นเลย ที่เหลือไม่น่าปั้นมานี่ เจ้านักพยากรณ์ครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่เก่งมาก ไปกับทีม 2 แช่แข็ง 3 แช่แข็งได้ ตอบโจทย์ต่อการใช้งาน แต่ว่าถ้าจะปั้นท็อปปิ้งต้องดีประมาณหนึ่ง มันจะต้องเซตแบบเป็น critical เกิน 10% นะครับ แล้วก็เป็นทศนิยม.9 เพื่อที่จะเซตเป็นราชินี ก็แอบยากสำหรับบางคนเนอะ ต่อไปบูพาย เรื่อง damage นี่โอ้โห อย่างกับซุปเปอร์ไซย่าชาร์จพลังนะครับ โอ้โห ฉีดทีนี่แบบขี้แตกอะ <laughs> ใครที่เคยโดนน่าจะรู้นะ แต่ผมอะหมดไป 300,000 กว่าเพชรเนี่ย ได้มา 3 ดาว โอ้โห มันโคตรเกลือเลย ไม่เล่นมาแล้ว งอนนะครับ ดูท็อปปิ้งถอดแล้วด้วย งอนจริงงอนจัง แต่ถ้าใครเปิดได้ แล้วไม่มีตัว damage ตัวเนี้ย มันเก่งมาก ยอมรับเลย แล้วก็แถวนี้นะครับ Milky Way โอ้โห ปัจจุบันก็น่าจะรู้ถึงคุณภาพกันอยู่แล้วนะครับ ตีบอสก็ได้ arena นี่เกลื่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นทีมมิลกี้ธรรมดา มิลกี้พ่อดาร์ก มิลกี้โดนัท ใช้กันเติมนะครับ แบกทีมได้แน่นอน และทีมบ้าพลังก็ทำง่ายนะครับ ดังนั้นไม่ควรพลาดนะ มันง่ายจริงอะ่ะ ควรจะมีไว้ โดนัทนะครับ มีมิลกี้ก็ต้องมีโดนัท โอ้โห ไปคู่กัน แล้วปัจจุบันเป็นตู้ rate ซึ่งนอกจากจะเก่งใน arena แล้วยังสำคัญต่อการตีบอส ผมมองว่าในระยะยาวยังไงก็ได้ใช้นะครับตัวนี้ เหมือนจะไม่เก่งแต่แม่งเก่ง แล้วก็ BTS นะครับ เราพูดรวมเลย เก่งทุกตัว แต่คุณเลือกปั้นแค่ตัวเดียวก็เพียงพอแล้ว ไม่รู้ว่ามือใหม่เนี่ยจะมีหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่หมด collabo ไปแล้วนะครับ แล้วก็สตาร์ดัสอันนี้ส่วนตัวผมยังไม่เคยเล่นนะ แต่จากที่สังเกต arena มาเก่งแน่นอนแหละ รอเปิดได้อย่างเดียว เปิดไป 5 ID ไม่ออกสัก ID เลย <laughs> ตามหลักมันต้องมาบ้างนะ อันนี้คือเกลือเกินใครที่ใช้อยู่นะครับ อยากจะเสริมตัวนี้ อยากจะให้ข้อมูลอะไรมาก็แนะนำมาได้ เพราะว่าเราไม่มีจริงๆ ก็ไม่กล้าไปลงลึกให้นะครับ แต่รู้แค่ว่ามันเก่งแน่นอน <laughs> ตามศักยภาพแหละตัวใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละตำแหน่งจะปั้นตัวไหนดี ตัวแท้งส่วนตัวผมจะปั้นป้าเป็นโนหนึ่งแล้ววายฟีนองเนี่ยตามมาติดๆนะครับ ตัว damage ผมขอปั้นแสงจันทร์กับซอเบแล้วก็สตาร์ดัส3ตัวนี้ก่อน ตัวอื่นก็เป็นทีมเฉพาะทางไป ตัว heal ผมยกให้เพียวเป็นโนหนึ่งคู่กับ BTS นะครับ ลองมาเป็นสมุนไพรก็น่าจะมีเท่านี้ ใครมีอะไรจะเสริมก็เสริมได้เลย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ